าไปแต่ลบ่หไลยบ่่ไไปตเด้อไปหลยเอามัดกเลยโอ้ทำนี่ก็เห็ดนะโอ้ใจเจ้าเก่งนะเงีหยวันใดเอาไ้ดูละทำนี่ก็เห็ดนะโอ้